ราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงต่างรู้จักไร่อรหันต์กันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะในหลายปีก่อนค่ะ ไร่อรหันต์แห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังที่มากที่สุดในประเทศ และยังมีช่อง YouTube เป็นของตนเองค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้ไร่อรหันต์นั้นกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งในการเป็นต้นแบบของการทำการเกษตรแบบผสมผสาน และการปลูกพืชอย่างคุ้มค่าบนเนื้อที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณผู้ชมครับในปัจจุบันเกษตรกรนั้นมีการปลูกพืชแบบเดิมๆ การหันมาปลูกพืชชนิดที่เหมาะสมกับสภาพแต่ละพื้นที่นั้น จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบสนองการทำการเกษตรของชาวบ้าน แต่แนวทางดังกล่าวนั้นไม่ใช่แนวคิดใหม่ กลับเป็นแนวทางที่เกษตรกรบางพื้นที่ดำเนินมาก่อน และประสบผลสำเร็จมาแล้ว ที่บ้านกุดปลาเข็งหมู่ที่ 1 ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยคุณปาชัยปัญหาเป็นอีกพื้นที่ที่เกษตรกรนั้นประสบผลสำเร็จจากการปลูกพืชที่เหมาะสม ในแนวทางผสมผสานแนวเกษตรอินทรีย์ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปีครับ
คือเมื่อก่อนนี่เป็นพนักงานบริษัทอยู่เนาะเป็นพนักงานบริษัทแต่ก็ ในบริษัทเนี่ยเขาจะทำงานใน4วันหยุด2วัน อันนี้4หยุด2 4หยุด2เวลามันเยอะมากเวลาหยุดก็เลยมาเที่ยวเล่นกับเพื่อนแถวนี้ ก็เลยได้มีคนจะขายที่ตรงนี้พอดีก็เลยซื้อไว้ครับซื้อไว้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะสมัยนั้นครับก็10 กว่าปีให้หลังแล้วก็มาฝึกทำแบบผสมผสานอย่างจริงจังแล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเรื่องราวของร.9ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอย่างจริงจังค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำเริ่มต้นทำแรกๆก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเพราะเราก็ยังคือผมจบนักข่าวไม่ได้จบเกษตรมาโดยตรงนะครับก็เกษตรก็อยู่ในสายเลือดเนาะพ่อแม่พาทำแต่ไม่ได้เรียนรู้จริงจังพอเราไปเรียนรู้กับเรื่องศาสตร์พระราชาอย่างจริงจังนี่แหละครับค่อยได้ศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังถึงรู้ว่าอ๋อก่อนทำเกษตรต้องรู้จักตัวเองก่อน ต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราเป็นใครเนาะนะครับที่นี่นะครับไร่อรหันต์เราจะทำเกษตรให้เป็นเกษตรศาสตร์ครับศาสตร์แปลว่าความรู้ทำเกษตรต้องมีความรู้ต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนที่จะลงมือทำเกษตรทำไงก็ไม่จนแน่นอนครับถ้าตามที่ผมว่านะครับแล้วก็พอหลังจากเรารู้กระบวนการที่ผ่านมามี3การ3ปลูกรู้จักอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษรู้จักตัวเองว่าเราอยู่ระดับไหนปไหนป.1 ป.2 ป.3 ต่อไปต้องรู้จักดินเนาะครับทำเกษตรต้องรู้จักดินก่อนต้องเอาดินไปตรวจไปวิเคราะห์ก่อนนะครับต้องเอาดินไปตรวจไปวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์ก่อนพอรู้จักดินแล้วเป็นอะไรแบบไหนยังไงละมี2อย่างให้เลือก1คือหาพืชให้ถูกกับดิน2ปรุงดินให้ถูกกับพืช พอปลูกเป็นปุ๊บ ก็แมลงก็เริ่มมาแล้วเนาะทีนี้ไร่อรหันต์เราจะฉีดกันแมลงทุกวันอังคารวันอังคารฉีดกันแมลงครับมีไม่มีไม่รู้เรากันเพราะเกษตรปลอดสารพิษเราต้องเน้นที่กันพอมันเข้าแล้วมันกันไม่ได้นะมันต้องแก้ด้วยสารพิษร้ายแรงอย่างเดียวเลยอันทุกวันอังคารเราฉีดเตรียมกันไว้เลยเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชทุกวันศุกร์เราฉีดกันเกี่ยวกับโรคพืชอันเราเน้นที่กันพอกันปุ๊บมันก็จะไม่เข้าโรคไม่เข้าแมลงไม่เข้ายังไงมันก็อยู่ได้ละหนึ่งปลูกเพื่อเรียนรู้สองปลูกเพื่อขายผลผลิตฝึกทำออกนอกฤดูให้มันได้ออกนอกฤดูทำน้อยก็จะได้เยอะครับ แล้วก็สามปลูกเพื่อขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์การแปรรูป ด้วยสีใบเขาสีดำค้ำม่วงค้ำนี่ครับมันจะมีสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานิดนะครับ
คุณปาชัยปัญหาเจ้าของไร่อรหันต์กล่าวว่าตนมีความตั้งใจที่จะทำการเกษตรแบบผสมผสานไร้สารเคมีตามแนวพระราชดำริของพระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำการเกษตรแบบสวนกระแสหรือเกษตรแบบนอกตำราปลูกพืชผักหลายชนิดผสมผสานแต่ก่อนที่จะปลูกนั้นตนจะศึกษาวิเคราะห์พืชแต่ละชนิดแล้วบริหารจัดการเรื่องดินน้ำธาตุอาหารและศัตรูของพืชและที่สำคัญการทำการเกษตรอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมีจนกลายเป็นแปลงต้นแบบให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจได้เดินทางเข้ามาศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องที่ไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงแห่งบ้านกุดปลาเข็งนั่นเองครับ
สำคัญคือเวลาปลูกพืชทำเกษตรเนาะให้ปลูกพืช3ระยะครับเนาะระยะสั้นไม้ผักสวนครัวต่างๆเอาไว้เป็นรายได้รายวันรายสัปดาห์ระยะกลางไม้ผลต่างๆเอาไว้เป็นรายได้เอาไว้เป็นรายได้รายเดือนนะครับแล้วก็ระยะยาวพวกต้นสักพยุงยางนาพวกนั้นเอาไว้เป็นรายได้รายปีเอาไว้เป็นบำเหน็จบำนาญระยะยาวปลูกพืช7ระดับครับที่นี่เราสอนให้ปลูกพืช7ระดับ ใต้ฝ่าเท้าเราใต้ดินนะเผือกมันเทศก็ให้มีกินครับใต้ดินเรี่ยดินผักสวนครัวที่เลื้อยไปตามดินก็ให้มีกินครับระดับต่ำพริกมะเขือกะเพราความสูงไม่เกิน1 เมตรระดับต่ำระดับกลางก็ไม้ผลต่างๆอย่างเช่นมะละกอมะนาวแบบนี้นะครับสี่ละแล้วก็5คือระดับสูงก็คือไม้ผลต่างๆ6ก็คือต้นสักพยุงยางนาก็อย่าให้มันว่างครับเถาฟักแฟงแตงน้ำเต้าถั่วบวบให้มันเลื้อยขึ้นไป มีห้วยมีคลองอย่าให้มันว่างครับผักบุ้งผักกระเฉดปล่อยให้มันเลื้อยลงไปนะครับแล้วก็เลี้ยงไปครับกุ้งฝอยหอยขมปูนาปลาช่อนครับเนาะมันก็จะมีอยู่มีกินตลอดนะครับปลูกพืช3ระยะปลูกพืช7ระดับนับย้อนหลังปลูกนะครับยังไงก็มีอยู่มีกินอย่างแน่นอนสำคัญคือต้องคิดบวกคิดต่างให้มันได้นะครับเนาะเราจะเน้นของแปลกๆครับยันการคิดบวกคิดต่างเราคือเราเน้นของแปลกๆที่มันหายาก ที่มันไม่ค่อยมียกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าผมพูดว่าผมมีมะนาวหวาน แต่มีสักกี่คนเชื่อครับทุกคน 100% คัดค้านทั้งนั้นมันไม่มีหรอกมะนาวหวานมีแต่ในหนังในละครแค่นั้นแหละไม่ได้มีจริงหรอกใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าได้มาสัมผัสจริงมาหาผมจริงที่ไร่อรหันต์และผมพาไปดูไปชมไปชิม ทุกคนจะเชื่อครับมะนาวหวานมีจริงชะอมไร้หนามไม่ชะอมมีแต่มีหนามไร้หนามจะมีได้ไงมีครับเนาะสะเดาดำสะเดามันก็ต้องมีสะเดาใบเขียวแล้วสะเดาดำมันจะมีได้ไงมีครับฝรั่งแดงฝรั่งทั่วไปก็สีเขียวฝรั่งแดงมันจะมีได้ไงตั้งแต่เกิดไม่เคยเห็นมีครับพวกแปลกๆพวกนี้ครับแม้กระทั่งลำไยแดงยังมีแม้กระทั่งการทำพืชแปลกแหวกแนวแฟนซีนะครับอย่างเช่นพืชตระกูลส้มแล้วก็ใส่ส้มโอส้มเช้งมะขวิดกะสังมะนาวส้มเขียวหวานอยู่ในต้นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะพาดูว่าต้นไม้ต้นหนึ่งมี10 สายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันเป็นไปได้อย่างไรมันอยู่ด้วยกันได้อย่างไรทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับ ดูพี่เผินก็ต้นมะนาวเฉยๆนี่แหละต้นนี้นะครับแต่ถ้าดูลึกๆเข้าไปนะครับถ้าสังเกตตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นต้นส้มเขียวหวานครับยังมีมะกรูดหวาน มะกรูดครับ มะกรูดหวานครับลูกจะเหมือนมะกรูดทุกอย่างนะครับกินเหมือนมะกรูดทุกอย่างแต่น้ำจะหวานมะกรูดหวานนะครับแต่ใบเอาไปต้มใบคล้ายๆใบมะกรูดนั่นครับมี2ท่อนเหมือนใบมะกรูดแต่เอาไปต้มยำทำแกงไม่ได้มันไม่หอมนะครับเนาะมะกรูดหวานนะครับแล้วก็มีมะนาวหวานอันนี้มะนาวแม่ลูกดกครับกิ่งนี้ครับนี่กำลังต่อนะครับอันนี้ดกพิเศษครับถ้าเราทำแฟนซีได้แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรนะครับคิดดูต้นนี้มีคนมาให้เรา 2,000 บาทนะครับมะนาวต้นเดียว 2,000 บาทที่ไหนมันจะมีนะครับถ้าเราไม่คิดบวกคิดต่าง ทำแฟนซีเพิ่มมูลค่าวางแผนวางกลยุทธ์ให้มันงั้นถ้าเรารู้จักดินรู้จักน้ำรู้จักตัวเองวางแผนวางกลยุทธ์ยังไงเกษตรกรก็อยู่ได้อย่างแน่นอน
คุณผู้ชมครับในการปลูกพืชของคุณปาชัยปัญหา มีการแบ่งพื้นที่การทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกไม้ผล เลี้ยงสัตว์ และที่สำคัญที่นี่เน้นปลูกไม้น่าปลูก อาทิสะเดาดำ ฝรั่งแดง ทับทิม พริกแฟนซี มะนาวแฟนซี ชะอมไร้หนาม และลำไยแดง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้สามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกพื้นที่ เนื่องจากใช้พื้นที่แค่7 ไร่ 2 งาน ซึ่งการนำแนวทางไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการนำองค์ความรู้นี้ไปปรับใช้นั่นเองครับ
ถามว่าท้อแท้มีนะครับมีทุกครั้งที่ท้อทำไงครับเราก็จะเตือนตัวเองว่าอย่าท้อขอเพียงเริ่มต้นใหม่เราทำด้วยสองแขนสองขาเราทำด้วยความเข้าใจเราทำด้วยไม่ต้องไปจำ เพราะเราทำด้วยมือด้วยศักยภาพด้วยสองแขนสองขาที่เราทำของเราอยู่แล้วนะครับโดยที่ทุกครั้งที่มีการพูดมีการอบรมมีการเผยแพร่มีการแบ่งปันกันเราทำด้วยความจริงใจทำจากประสบการณ์ไม่ต้องไปจำเลยนะครับมันรู้อยู่แล้วเพราะเราทำจริงกับมือนะครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่เห็นไร่อรหันต์เป็นเพื่อนนะครับไร่อรหันต์เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับไร่อรหันต์เป็นสถานที่แบ่งปันนะครับเรื่องของสิทธิพอเพียงเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับไร่อรหันต์เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 8.00 น.ที่ถึง 18.00 น.ที่นี่แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ที่นี่ใครเข้ามาเรียนรู้ได้ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะเด็กนักเรียนนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทเข้ามาทำวิเคราะห์วิจัยเยอะแยะมากมายนะครับก็เราก็ยินดีครับในการเป็นสื่อกลางในการเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างกับเกษตรกรรุ่นต่อๆไปครับ
คุณผู้ชมครับที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงแห่งนี้ มุ่งเน้นการเดินตามรอยพ่อ สานต่องานที่พ่อทำตามหลักปรัชญาความพอเพียง และศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้ว ที่นี่ยังเปรียบเสมือนสถานที่ที่ให้ผู้ที่สนใจกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่ เมื่อเกษตรกรรู้จักตัวเอง รู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง มันจะซึมซับเข้าสู่ความคิด และสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในที่สุด และถ้ามีองค์ความรู้มากๆ ก็สามารถประยุกต์และปรับเปลี่ยนการเกษตรแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครได้อีกด้วยครับ อย่างคำพูดของคุณปาชัยปัญหา คิดบวก คิดต่าง คิดใหม่ครับ
คิดบวกคิดต่างเนี่ยพอต้องคิดใหม่ด้วยนะครับกล้าคิดกล้าลองกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงสโลแกนที่นี่นะครับหลากหลายเรื่องราวที่นี่ครับเรามีอบรมเดือนละ3 ครั้งนะครับฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ครับทำไมไม่มีค่าใช้จ่ายก็ผมบอกว่าผมเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำกินอยู่พ่อรอเก้าไม่อยู่กับเราละแต่สิ่งที่พระองค์ท่านทำต้องอยู่กับเราตลอดไปคำถามคือพระองค์ท่านออกไปภาคสนามออกไปพบปะกับราษฎรประชาชนพระองค์ท่านไม่เคย เรียกร้องเก็บตังค์ใคร ใดๆทั้งนั้นเช่นเดียวกันครับที่นี่ไร่อรหันต์ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเก็บตังค์เหมือนกันที่นี่นะครับผมบอกว่าเราคืนกำไรให้กับทุกคนที่มาเยี่ยมมาเยือนเราที่นี่เราทำเกษตรเป็นขั้นที่3ครับขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์การแปรรูปเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราขายกิ่งพันธุ์เราขายเมล็ดพันธุ์ขายผลผลิตผลพลอยได้จากสวนนะครับเราก็เก็บไว้ 30% หยอดกล่องความพึงพอใจไว้ครับ 30% นั่นแหละครับที่เอามาไว้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในวันฟรีอบรมนั่นคือเราคืนกำไรให้กับคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเรานะครับเราบอกว่าเราเดินตามรอยเท้าพ่อนะครับเราต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อที่แท้จริงนะครับก็รู้สึกภูมิใจครับแล้วก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่หลายคนเห็นไร่อรหันต์เป็นเพื่อนเห็นไร่อรหันต์เป็นศูนย์เรียนรู้เล็กๆศูนย์หนึ่งของประเทศไทยแต่เราแบ่งปันด้วยความจริงใจนะครับทุกคนเข้ามาเพื่อเยี่ยมชมเข้ามาเพื่อดูว่าสิ่งที่ผมเดินทางมาตลอด10 กว่าปีนี่เดินทางมาอย่างไรนะครับแล้วก็ทำอย่างไรมาถึงอยู่ได้ทำอย่างไรมันถึงสำเร็จนะครับเราก็ยินดีเราภูมิใจที่เราได้แบ่งปันได้แชร์ประสบการณ์ได้แบ่งปันความรู้ตลอด13 ปีที่เดินทางมานะครับ
คุณผู้ชมคะเราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าหลักการทำการเกษตรแบบผสมผสานของไร่อรหันต์นั้นยึดหลัก3ปลูกด้วยกันค่ะนั่นก็คือปลูกเพื่อการเรียนรู้ปลูกเพื่อการขายผลผลิตและปลูกเพื่อผลพลอยได้ค่ะซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะผลผลิตที่สามารถที่จะสร้างกำไรกลับมาสู่ไร่อรหันต์ได้มากที่สุดนั่นก็คือการปลูกพืชเพื่อผลพลอยได้ค่ะนับว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะที่สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ที่ล้มเหลวให้กลายมาเป็นประสบการณ์ที่ดีจนทำให้ไร่อรหันต์แห่งนี้สามารถที่จะเติบโตด้วยความมั่นคงแข็งแรงค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวของรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ